สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆจากช่อง Baibuaza Channel นะคะ วันนี้หนูดีเจใบบัวซ่า วันนี้หนูจะมาแปลงร่างทุกคนในครอบครัวกัน ก่อนที่เราจะไปสนุกกัน อย่าลืมกดติดตามช่อง Baibuaza Channel ด้วยนะคะ นี่ตรงนี้เลย ที่เราจะใช้นะคะคือแอป Face App ค่ะ เราจะใช้กล้องของเราก็ได้นะคะ เราจะถ่ายสดๆ หรือว่าเราจะเอามาจากแกลเลอรี่ก็ได้นะคะ แต่หนูจะเอามาจากแกลเลอรี่ ตอนนี้เราได้รูปของป๊ามาแล้วนะคะ เราจะเลือกข้างล่าง และไปที่ เพศค่ะ สิ่งที่เราอยากเปลี่ยนป๊าให้กลายเป็นเพศไหน หนูจะเปลี่ยนเป็นเพศหญิงสองค่ะ ก็รอ นี่
No, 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 no.
คือป๊า นี่คือมุมมองที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน นี่ สวยไหมคะ ต่อไปเราจะทำรูปป๊าตอนแก่นะคะ ไปที่ Face App เหมือนเดิมค่ะ กดกากบาทกากบาท ย้อนหลังไป เราทำรูปป๊าให้แก่กัน ไปที่อายุแล้วกดอายุสูงค่ะ และก็จะได้แบบนี้ แบบนี้ หล่อไหม ป๊าเป็นไงป๊า ป๊า
No, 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 no.
นี่คือ ป๊า นี่หนวด และป๊าก็จะกลายเป็นแฮกริด ต่อไปเราจะมาดูป๊าตอนวัยรุ่น ดูซิว่ามันจะหล่อแค่ไหน ไปที่อายุเหมือนเดิม กดเด็ก ว้าวไปเรื่องเกาหลีหรือเปล่านี่ <laughs> ต่อไปเราจะเอารูป แม่ นี่เราจะรูปนี้ หลังจากคลิปที่ป๊าตัดผมแม่ไปแล้ว
สำหรับการตัดผมเนี่ยด้านหน้าจะสำคัญกว่าด้านหลังครับเพราะด้านหลังนี่จะเป็น ต้องทุยๆด้านหน้านี่ต้องเกี่ยวกับพวกโง่ฮงโง่เฮงอะไรต้องตัดดีๆอย่างโง่เฮงคุณภรรยาเนี่ยครับหน้าผาก มังกร คิ้วเสือ
โอ้ยเร็ว
จมูกหมู <laughs> ปาก
ต่อไปเราจะไปดูรูปแม่ตอนที่แม่กลายเป็นผู้ชาย ไปที่เพศ ไปที่ผู้ชาย เพศชาย จะเป็นยังไง
So what is your name?
My name?
Yes, your name.
My name na Ovuvue Vuevue Enyetuenwe Vue Ugbem Ugbem Osas.
ต่อไปเราจะเอารูปแม่ให้กลายเป็นคนแก่กัน ไปที่อายุ ไปที่อายุสูง สูงอายุ นี่คือแม่ ทำให้แม่หน้าเด็ก ไป อายุเหมือนเดิม หน้าเด็ก ทำทำเรื่องทำทำเรื่องทำทำทำเหมือนดาราเกาหลีดาราเกาหลี หน้าแม่หนูเหมือนดาราเกาหลีไหมคะทุกคน ทีเด็ดของเราคือหนูที่จะทำให้ตัวเองหน้าเด็กลง ไปกันเลย กดเด็ก ทำให้กลายเด็กลง เด็กหนูหน้าเด็กเกิน ดูหนูสิ นี่ น่ารักไหม เราจะไปดูนะคะว่าอนาคตเราแก่ตัวไปหน้าตาเราจะเป็นอย่างไร ไปดูกัน ทำไมหนูแก่ขนาดนี้ ไฮไลท์ของวันนี้คือ หนูเป็นผู้ชาย ถ้าเกิดหนูเป็นผู้ชายจะเป็นอย่างไร ไปดูกัน ไปที่เพศชาย หน้าหนูเหมือนป๊า เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกไหมกับการเปลี่ยนโฉมรูปร่างของทุกคนในครอบครัวของเรา ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย